สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์ป.4 กันเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้จากเมื่อวานนะคะ เราจะมา ต่อด้วยเรื่องค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะคะ เมื่อวานเราเรียนเรื่องค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ไปใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาทบทวนเรื่อง จำนวนเต็ม ทีนี้มาดูเต็มร้อยค่ะ 100 นะคะ นักเรียนดู 100 100 200 300 400 500 600 700 800 900 1000 หรือ 10 ร้อยนะคะ แล้วก็ 11 ร้อย 12 ร้อย 13 ร้อย แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะได้ว่า ตัวนี้เราก็เรียกว่าอะไรคะ จำนวนเต็มร้อยนั่นเองนะคะ จำนวน เต็ม ร้อย โอเคไหมคะ อ่ะแล้วทีนี้เราก็มาดูกันต่อ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000ครูหายไปนะคะครูเขียนไม่หมดนักเรียนมาดู 10,000ครูเขียนเพิ่มนะคะ 10,000 แล้วก็ 11,000 12,000 13,000 แบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เรียกจำนวนนี้ว่าจำนวน เต็ม พัน โอเคไหมคะ อ่ะทีนี้เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ มาดูว่าการหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยเนี่ย เราทำกันยังไง มาดูครูยกตัวอย่างเช่นส้ม 1 ผลนะคะ หนัก 176 นะคะ แล้วครูใช้เส้นจำนวนตั้งแต่ 100 ถึง 200 นะคะ ก็คือ 176 เนี่ย มันอยู่ระหว่างอะไรคะ อยู่ระหว่าง 100 กับ 200 แล้วพอเรามาดูแล้ว 176 เนี่ย มันอยู่ใกล้อะไรมากกว่าที่สุดเลย มันอยู่ใกล้ 200 มากกว่าใช่ไหมคะ ตัวนี้ ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 176 ก็คือ 200 นั่นเอง โอเคไหมคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 176 200 นั่นเอง อันนี้โดยวิธีการใช้เส้นจำนวนนะคะ ทีนี้เราก็มาตอบได้ว่าส้ม หนักประมาณคำว่าประมาณนะคะ ส้มหนักประมาณ 200 กรัมนะคะอ่ะทีนี้ครูจะยกตัวอย่างที่เป็นจำนวนตัวเลขมาให้นะคะ นักเรียนมาดูว่าเวลาเราดูเราจะดูยังไง คิดง่าย ๆนะคะจำนวนเต็มเราจะหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย นักเรียนมาดูว่า 4,126 นักเรียนสังเกตง่าย ๆนะคะ เราจะประมาณค่าหลักร้อย ประมาณค่า มาดูนะคะ <coughs> ประมาณ ค่าหลักร้อย ให้ นักเรียน พิจารณา หลักอะไร หลักสิบนะคะ อันนี้คือ concept ง่ายๆนะคะ ครูจะประมาณหลักร้อย หลักร้อยก็คือ 100 ตัวนี้ใช่ไหม แล้วครูก็จะทำไมพิจารณาหลักสิบ หลักสิบของคุณครูอยู่ที่เลข 2 ใช่ไหม หลักสิบคุณครูอยู่ที่เลข 2 เราก็ประมาณว่า 100 เราก็เขียนให้อยู่ในรูปเดิมนะคะ ให้เป็นจำนวนเต็มร้อย แล้วหลักสิบกับหลักหน่วย เราก็จะกลายเป็น0นะคะ แล้วเราก็จะได้ตรงนี้ว่า 4,100 อันนี้ประมาณค่าได้นะคะ แล้วมาดูตัวที่ 1,985 นะคะ 1,985 นักเรียนมาดู หลักร้อยเป็นเลข9อ่ะช่างหลักร้อยเราเก็บไว้ครูบอกว่าจะประมาณค่าหลักร้อยให้พิจารณาหลัก10หลัก10ของเราคือเลขอะไรคะ หลัก10ของเราคือเลข8นะคะ หลัก10เป็นเลข8ทีเนี้ยเวลาเราประมาณค่า หลักร้อยของเราจะให้เพิ่มค่า ตัวนี้ก็จะประมาณค่าได้เป็น หลักร้อยเพิ่มค่า หลัก10หลักหน่วยหลัก10ก็ต้องเป็น0ใช่ไหมคะ หลัก10หลักหน่วย ทีนี้หลักร้อยเราเพิ่มค่าจาก 9,000 จาก 1,900 ก็จะกลายเป็น 2,000 นักเรียนมองเห็นไหมสีแดง เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วกัน 2,000 ทีนี้มาดู 759 นะคะ 759 ครูบอกว่าเราจะ ประมาณค่าหลักร้อยใช่ไหมพิจารณาหลัก 10 หลัก 10 ของเราเป็นเลข 5 นักเรียนจำไว้เสมอหลัก ถ้าเกิดว่าหลัก 10 ของเราเป็นเลข 5 ค่าของจำนวนเต็มหลักร้อยเราจะเพิ่มจำนวนมา 1จำนวนนะคะ จาก 700 ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ เป็น 800 ทีนี้คุณครูจะสรุปให้นะคะ สรุปได้ว่าเมื่อจะหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยเนี่ยให้สังเกตที่เลขโดดในหลัก 10 ถ้าเป็น 0 1 2 3 4 ให้ประมาณค่าเลขโดดในหลักร้อยเป็นจำนวนเต็ม ก็คืออยู่เลขเดิมโอเคไหมคะ ส่วนเลขโดดในหลัก 10 หลักหน่วยให้เป็น 0 เห็นไหมคะครูยกตัวอย่างเช่น 947 ครูก็ประมาณค่าอะไร ได้ 900 ที่เขาบอกว่าหลักร้อยอยู่เท่าเดิมใช่ไหมคะ แล้วหลัก 10 หลักหน่วยให้เป็น 0 ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่ง7 4,721 หลัก 10 ของเราคือเลข 2 ใช่ไหม แล้วเราก็ ประมาณค่าให้มันเป็นอะไรคะ หลักร้อยของเราอยู่ที่เลขเดิม เป็นจำนวนเต็ม หลัก 10 หลักหน่วยเป็นเลข 0 โอเคไหมคะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าในหลัก 10 ของเราเป็นเลข 0 ถึงเลข 4 โอเคไหมคะ แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอะไร เมื่อประมาณค่าจำนวนเต็มร้อยให้สังเกตหลักเลขโดดในหลัก 10 เหมือนเดิม แต่ว่าเลขโดดนั้นจะเป็นเลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 ให้เพิ่มค่าหลักร้อยค่ะ ให้เพิ่มค่าหลักร้อย ส่วนเลขโดดในหลัก 10 เราก็จะเป็น 0 เหมือนเดิม หลัก 10 หลักหน่วยเป็น 0 เหมือนเดิม ตัวอย่างเช่น 486 เห็นไหมคะ ว่าเลข 8 ในหลัก 10 ของเรา มันคือตั้งแต่ 5 6 7 8 นะคะ เราจะปัดหลักร้อยของเราเพิ่มค่าหลักร้อยเป็น 500 หลัก 10 หลักหน่วยเป็น 10 โทษทีค่ะ หลัก 10 หลักหน่วยเป็น 0 เหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้มาดูตัวนี้บ้าง 7,152 หลัก 10 ของเราคือเลข 5 ใช่ไหมคะ แล้วครูบอกว่าถ้าหลัก 10 ตั้งแต่ 5 6 7 8 9 เนี่ย หลักร้อยของเราจะเพิ่มค่าขึ้นมา แค่หลักร้อยนะคะนักเรียน หลักพันของเราอยู่เท่าเดิม หลักร้อยของเราก็จะจาก 1 กลายเป็นอะไรคะ 200 แบบนี้ค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ ให้นักเรียนเปิดย้อนกลับไปดูคลิปของคุณครูนะคะ อ่ะ ทีนี้ช่วงทำแบบฝึกหัด นักเรียนทำลงใส่สมุดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนลอกโจทย์ แล้วนักเรียนก็ตรงนี้ที่เขาบอกว่า เลขโดดในหลัก10ในหลัก10ของเราเป็นเลขอะไร นักเรียนก็บอกว่าเป็น 90 อย่างนี้นะคะ แล้วค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยล่ะ อันนี้เป็น 90 ใช่ไหมเลข 9 เลข 9 ของเราตั้งแต่ 5 6 7 8 9 ใช่ไหม แล้วค่าของหลักร้อยของเราจะเพิ่มค่า ก็จะกลายเป็น 500 แบบนี้ โอเคไหมคะนักเรียน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่เข้าใจย้อนกลับดูคลิปเดิมนะคะ